สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับลีโอ อธิป พบกับช่องมัดม่วน Lifestyle เช่นเดิมนะคะ มาดูอัปเดตโพสต์ของน้องลีโอกันบ้างนะคะ เมื่อสักครู่ลีโอก็ได้อัปเดตโพสต์อัปเดตข้อความฝากแม่ๆโพสต์น่ารักมากเลยค่ะ โพสต์ว่าไม่ต้องคิดจะบิน แค่เดินบนดินแล้วไม่ล้มก็พอ เป็นคำคมที่มีข้อคิดดีมากค่ะ หลังจากโพสต์ได้ 2 ชั่วโมง แม่ๆก็ได้เม้นให้กำลังใจ แม่ๆบางท่านก็บอกเป็นความคิดที่ดีเยี่ยมมากๆ น่ารักมากครับ คิดดีทำดีตั้งใจทำในสิ่งดีๆ ไม่ล้มแน่นอนครับ คนเก่งนะคะแล้วก็ท่านนี้ก็บอกว่านี่ไงความคิดแบบนี้แหละลูก แม่ถึงรักเจ้ามากมาย เจ้าลูกชายคนเล็กของแม่นะคะ แล้วก็ท่านนี้บอกว่าน้องลีโอช่างคิดช่างพูดจริงๆเลยนะ หนุ่มน้อยคนนี้ทั้งเก่งและมีเสน่ห์มากมายน่ารักที่สุดเลย ปิดท้ายด้วยโพสต์ล่าสุดของน้องลีโอนะคะ โพสต์เมื่อสักครู่นี้เองนะคะ โพสต์ว่าทำงานครับ วันนี้ลูกชายมีบันทึกเทปรายการไมค์หมดหนี้ ก็ขอให้หนูทำงานด้วยความตั้งใจค่ะ วันนี้ลูกชายน่ารักหล่อเชียว น่ารักน่าเอ็นดู ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกชายด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากน้องลีโอไมค์หมดหนี้ ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามเข้ามาให้กำลังใจ ไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ